สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่างกิ่งร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้ก็จะมา ให้ดู notebook ตัวหนึ่งนะคะ ที่เกิดจาก สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงอยู่นะคะ กระโดดถีบ <laughs> เจ้าตัว notebook เนี่ยตกลงมาจาก ที่สูงนะคะทำให้ body ของมันเนี่ยแตก แต่วันนี้เราจะมาเช็คอาการเบื้องต้นกันดูนะคะว่า notebook มีอะไรเสียหายบ้างนะคะ เริ่มจากการ เปิดตัว body ขึ้นมาก่อนนะ ค่อยๆเปิดนะคะ ตัวนี้ ตกน่าจะค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ก็เลยทำให้ body ตัวหน้าจอแตกไป นี้ ฐาน body ตัวนี้นะคะ แตกไปตรงหน้าจอ แล้วเราก็จะมาเช็คดูว่าตัวฮาร์ดดิสก์หรือว่าตัว ด้านในเนี่ยมีอะไรเสียหายไหม แต่เราจะเช็คกันคร่าวๆนะคะ ก็คือทำการเช็คเบื้องต้นก่อนว่า มีอะไรเสียบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ แป้นพิมพ์หลุดไปนะคะ แต่เราจะมาเช็คดูว่าแป้นพิมพ์เนี่ยยังใช้งานได้ไหม แล้วก็ยังเปิดเครื่องติดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องดู ไฟขึ้นนะคะ ตัวนี้ ก็คือเปิดเครื่องติดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเข้าหน้า Windows ได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าจะเข้าหน้า Windows ได้ไหม แต่ถ้าขึ้นหน้าแบบเนี้ย โอ้โห เครื่องนี้ยังทนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เข้าหน้า Windows ได้นะคะ เดี๋ยวเรา ตัวนี้นะคะ ยังเปิด ใช้งานได้ปกติ ตัวทัชก็ยังกดใช้งานได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการเช็คเครื่องคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือเราจะเช็คต่อไปเราก็จะใช้โปรแกรมในการเช็คดูตัวฮาร์ดดิสก์นะคะ เพราะว่าเกิด จากการหล่นกระแทกเนี่ย ตัวฮาร์ดดิสก์อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ส่วนตัวเครื่องนี้เรา พอเปิดเข้าหน้า Windows เดี๋ยวเราจะลองเช็คฮาร์ดดิสก์โดยใช้โปรแกรม แต่ว่าจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ก็คือเราจะใช้โปรแกรมในการ test ดูว่าฮาร์ดดิสก์มีปัญหาไหม มี bad บ้างหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ก็เราจะเช็คดูค่ะถ้าเข้าหน้า Windows ได้นะคะ แล้วก็ลองใช้งานมันดูว่าเสียงออกไหม ลำโพงมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถเช็คได้เลย ส่วนด้านในตัวนี้นะคะ ถ้ามันทำงานผิดปกติอะค่ะ เราก็จะได้ยินเสียง หรือถ้ามีพัดลม หลุดหรือซิงค์หลุดเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานผิดปกติ หรือเครื่องร้อนพัดลมไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเช็คได้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีอาการคล้ายๆกัน อย่างเช่น notebook ตกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ หรือว่า จะเช็คในเรื่อง body นะคะ ก็เข้ามาสอบถามหรือว่าให้ทางร้านเสนอราคาดูก่อน ถ้า ยังไงก็ สอบถามได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ช่างกิ่งก็ขอฝากร้าน Smile IT Service นะคะ ร้านของเราจะมีอยู่ 3 สาขานะคะ อยู่ที่เมกาบางนา เทอร์มินอลอโศก แล้วก็ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งสาขาใหม่ที่เราเปิดกันนะคะ อยู่ที่เดอะมอลล์บางแค ใครที่ใกล้สาขาก็สามารถเข้าไปใช้บริการหรือว่าติดต่อสอบถามได้นะคะ ทั้งใน LINE แล้วก็ Facebook นะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ วันนี้นะคะ ช่างกิ่งก็ ขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอฝากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทำตกไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถเอามาให้ทางร้านเนี่ยเช็คอาการดูก่อนได้ วันนี้ก็ช่างกิ่งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ